สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิรัชยาจันเซ
อยู่ชั้น
อยู่ชั้นอนุบาล3โรงเรียนวัดบางปัง วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่อง อมตุ๋ยหมีตุ๊ หมีตุ๊ลูกหมีอ้วนกลมไม่ชอบกินผักผลไม้และไม่ว่าคุณแม่จะทำสลัดผักหรือจัดผลไม้ให้ดูน่ากินแค่ไหนหมีตุ๊ก็เมินเฉย หมีตุ๊ชอบกินแต่ของหวานหวานอย่างทอฟฟี่อมตุ๋ยไอศกรีมแท่ง และที่สำคัญก็คือหมีตุ๊ไม่ชอบแปรงฟันเสียด้วยสิ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกเลยถ้าใครเห็นแก้มของหมีตุ๊ ตุ๋ยอยู่ตลอดเวลาเพราะมีทอฟฟี่หรืออมยิ้มอยู่ในปาก ถ้าลูกยังขืนกินแต่ของหวานๆแล้วไม่แปรงฟันแบบนี้ วันหนึ่ง ฟันจะผุแล้วลูกก็จะปวด มันเจ็บมากนะลูกหมีตุ๊ แม่ของหมีตุ๊ก็เตือน แต่หมีตุ๊ยิ้มฟันขาวบอกว่านี่ไงผมมีฟันตั้งเยอะผุไปซี่สองซี่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ว่าแล้วหมีตุ๊ก็อมตุ๋ยขึ้นมาดูด หมีตุ๊ไม่เคยฟังคำเตือนของแม่เลยแม้แต่ในตอนเช้าที่ต้องไปโรงเรียนหมีตุ๊ก็ยังเดิน ดูดอมตุ๋ยไปตลอดทางเพื่อนๆที่โรงเรียนพากันตะโกนล้อเลียนหมีตุ๊ว่าหมีตุ๊อมตุ๋ยอมตุ๋ยหมีตุ๊ วันนี้ที่โรงเรียน มีการแข่งขันกีฬา หมีตุ๊ก็ต้องลงแข่งกับเขาด้วยและแน่นอนล่ะหมีตุ๊อมตุ๋ยอยู่หนูในปากด้วยปรี๊ดเมื่อกรรมการให้สัญญาณด้วยเสียงนกหวีดนักกีฬาตัวน้อยทั้งหลายก็ออกวิ่งสู่ฝีเท้า หมีตุ๊วิ่งนำมาตลอดทางแต่แล้วเขาก็หยุดเสียเฉยๆตีหน้าเหยแกปล่อยให้เพื่อนวิ่งแซง ขึ้นไป จากนั้นก็ยกมือขึ้นก้มแก้มร้องลั่นว่าปวดฟันแล้วล้มตัวนอนดิ้น ครูและนักเรียนในโรงเรียนตกใจกันใหญ่ ครูต้องรีบพาหมีตุ๊ไปส่งที่ห้องพยาบาลและพบว่าฟันหมีของหมีตุ๊ ผุเป็นรูใหญ่หลายซี่ในที่สุดก็ต้องไปหาหมอ หมอฟันให้หมีตุ๊กินยาและเมื่อหายปวดก็ถอนให้โชคยังดี ฟันที่คุณหมอถอนออกไปเป็นแค่ฟันชุดแรกที่เรียกว่าฟันน้ำนมไม่นาน ก็จะมีฟันแท้ขึ้นมาแทนแต่ทีนี้ล่ะ ต้องรักษาให้ดี เพราะจะไม่มีฟันขึ้นใหม่มาอีกแล้วนะ เข้าใจไหม คุณหมอย้ำ เดี๋ยวนี้หมีตุ๊ขยันแปรงฟันที่สุดเลย ดูสิคะ หมีตุ๊ยิ้มสดชื่นขนาดไหน แล้วก็ไม่มีอมตุ๋ยอยู่ในปากแล้วด้วย จบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ